หาญท้าชะตาฟ้า ปริศนายุทธจักร ตอนที่ 62 นอนเคียงคู่ดูหมู่ดาว หักใจได้ ไหนเลยหักใจไม่ได้ ฟ่านเสียนมองดูภรรยาในอนาคต ทำท่าราวกับปล่อยให้ท่านเชยชมตามอำเภอใจ มันไม่ใช่หลิวเสี่ยฮุ่ย ในใจสุมไว้ด้วยอัคคีกองหนึ่งตั้งแต่แรก หากให้วางมือในตอนนี้ ฟ่านเสียนคงดูถูกตนเอง จะยังไงอาหารยกขึ้นโต๊ะแล้ว ยังคงรับประทานเถอะ ดังนั้นสองคนหลอมรวมเป็นร่างเดียวกัน ถึงแม้ปรากฏพุ่มไม้ริมน้ำบดบัง แต่น้ำในทะเลสาบยังสะท้อนภาพที่บุรุษสตรีทั้งสองสนิทสนมกัน จนปรากฏแก่สายตาหญิงรับใช้ทั้งหลาย หญิงรับใช้ทั้งหลายเฉลียวฉลาดยิ่ง พากันเบือนสายตาไป บางคนก้มตาลงพลิกเนื้อย่าง บางคนหันไปแทรกเป็นตรวจสอบตลับแป้งของคุณหนู บางคนไม่ทราบจัดการยังไง ได้แต่แสร้งทำเป็นเท้าพลิก ฟ่านซือเจ๋อกำลังขบเคี้ยวอาหาร ไม่สังเกตสนใจเรื่องราวรอบข้าง ฟ่านเย่อเย่อก็เดินเล่นช่วยการย่อยของอาหาร คล้ายไม่ได้มองดูทางด้านนี้ ส่วนหญิงรับใช้ทั้งหลายที่ไม่กระแอมไอห้ามปราม ล้วนพึ่งพานโยบายกรอกอาหารเข้าปากเป็ดของฟ่านเสียน หากคิดล่วงรู้ความลับของบ้านเมือง ต้องติดสินบนหัวหน้าขันที หากคิดปกครองในบ้าน ต้องติดสินบนหญิงรับใช้คนสนิท ฟ่านเสียนรู้หลักเหตุผลข้อนี้ ดังนั้นทุกระยะเวลาหนึ่งจะให้รางวัล อาศัยบิดาเป็นขุนนางซื่อหลางกรมทะเบียนราษฎร์ ทั้งพึ่งพาร้านหนังสือมิแสวงหาทำรายได้ไม่ขาดสาย จึงจับจ่ายอย่างมือเติบ สร้างความยินดีแก่หญิงรับใช้ จนตาชั่งเอนเอียงมาทางกู่เยว่ในอนาคต ไม่ทราบผ่านไปนานเท่าใด บุรุษสตรีที่ริมทะเลสาบค่อยแยกออกจากกัน ในสภาพหอบหายใจ เรือนผมยุ่งเหยิงอยู่บ้าง ดูไปไม่คล้ายการแสดงความสนิทสนม กลับคล้ายต่อยตีกันรอบหนึ่ง หลินหว่านเอ๋อยกมือตกแต่งเรือนผม หางตาชำเลืองมองเหล่าหญิงรับใช้ที่อยู่ห่างไป คาดเดาว่าพวกนางสมควรมองไม่เห็น แต่ยังบังเกิดความเอียงอาย จนถลึงมองฟ่านเสียนคราหนึ่ง ครุ่นคิดว่ายามกลางวันแสกๆเช่นนี้ออกจะเหลวไหลไปบ้าง แต่บนริมฝีปากคล้ายยังติดค้างความหอมหวานเอาไว้ เป็นเหตุให้หญิงสาวทั้งแตกตื่นทั้งวาบหวาม ฟ่านเสียนกระซิบที่ข้างหูนางว่า กลัวอันใด ยามค่ำคืนที่ผ่านมา ไม่เห็นท่านไม่เป็นปกติถึงเพียงนี้ กล่าวพลางใช้ฝีมือเล็กน้อย ดีดนิ้วใส่ติ่งหูของนาง หลินหว่านเอ๋ออุทานเบาๆคำหนึ่ง ไม่อาจสะกดอดกลั้นได้ กำหมัดน้อยๆทุบใส่หน้าอกมัน ฟ่านเสียนร้องโอดครวญว่า วางแผนฆ่าสามีแล้ว นี่เป็นคำสัพยอกเมื่อชาติปางก่อนของฟ่านเสียน แต่ยามนี้กล่าวกับคู่หมั้นของตนเอง กลับเป็นรสชาติอีกแบบหนึ่ง หลินหว่านเอ๋อพานกัดใส่มันคำหนึ่ง ฟ่านเสียนรู้สึกข้อมือปวดแปลบ แต่สะกดกล้ำกลืนไว้ไม่ร้องออกมา เพียงฝืนยิ้มพลางกล่าวว่า ไม่ใช่ภูตผีปีศาจต่อยตีกัน ยังต้องดุร้ายถึงเพียงนี้ ตำนานภูตผีปีศาจต่อยตีกัน มาจากความฝันในหอแดง บทที่ 73 หญิงรับใช้โง่งมนางหนึ่งเก็บได้ถุงหอมใบหนึ่งที่ต้ากวนหยวนปักรูปชายหญิงเปลือยกายนั่งสวมกอดกัน หญิงรับใช้โง่งมไม่ทราบว่าเป็นภาพปลุกสวาท เข้าใจว่าเป็นภูตผีปีศาจต่อยตีกัน จึงนำไปมอบต่อสิงฮูหยิน เป็นเหตุให้เกิดโศกนาฏกรรมค้นต้ากวนหยวนเป็นการใหญ่ ในรัฐชิ่งไม่มีผู้ใดล่วงรู้ตำนานบทนี้ แต่ก่อนหน้านี้หลินหว่านเอ๋อฟังว่าชายคนรักเปิดร้านหนังสือ โอ้อวดว่ามีต้นฉบับบันทึกของก้อนหินฉบับสมบูรณ์ จึงบีบบังคับให้ฟ่านเสียนคัดลอกเรื่องราว10 กว่าบทหลังออกมา วันนี้พอฟังคำนี้ สร้างความอับอายจนหน้าแดงฉาน กล่าวอย่างขุ่นข้องใจว่า ยึดถือว่าข้าพเจ้าเป็นคนเยี่ยงไร ฟ่านเสียนหัวเราะฮิฮะกล่าวว่า ย่อมเป็นคนดี คนรุ่นก่อนบอกว่าภูตผีปีศาจต่อยตีกันเป็นท่วงท่าที่งามเพียบพร้อม อย่าว่าแต่พวกเราเพียงเป็นภูตผีปีศาจวิวาทกัน หลินหว่านเอ๋อร้องเพ้ยคำหนึ่งกล่าวว่า ล้วนเป็นวาจาเหลวไหล ยังแอบอ้างชื่อของคนรุ่นก่อนอีก จากนั้นกล่าวถามว่า ภูตผีปีศาจต่อยตีกับวิวาทมีข้อแตกต่างใด ต่อยตีย่อมต้องกรีดมือวาดเท้า เคลื่อนไหวทุกส่วนของร่างกาย ส่วนวิวาทเพียงแค่ใช้ปาก ไปตายเถอะ ฟ่านเสียนสบใจยิ่ง กล่าวว่า อย่างนั้นขอตายบนร่างของท่าน บุรุษสตรีในห้วงรัก อยู่ริมทะเลสาบ ท่ามกลางขุนเขา ไม่ล่วงรู้เวลาที่ผ่านพ้น ชั่วพริบตาเดียวก็ถึงยามเที่ยง เหล่าสตรีรับใช้สูงอายุที่ถูกฟ่านเย่อเย่อรั้งอยู่ที่ตึกหน้า ค่อยนึกถึงภาระหน้าที่ รีบรุดมา สตรีรับใช้สูงอายุเหล่านี้พอมาถึง ฟ่านเสียนไม่ว่ายังไงก็ไม่อาจเชยชิดนงคราญ ยามลุกยามนั่งต้องรักษามารยาท ทั้งอยู่ห่างไกลจากหลินหว่านเอ๋อ ยามเที่ยงทั้งหมดยกขบวนไปยังบ้านพักตากอากาศ เลือกตัวตึกที่งดงามหลังหนึ่ง ปรากฏบ่าวไพร่ไปจัดเตรียมอาหาร ขณะจิบน้ำชาสนทนา แว่วเสียงล้อรถบดกับพื้นมาแต่ไกล ฟ่านเสียนกับหลินหว่านเอ๋อยิ้มพลางผุดลุกขึ้น คล้ายทราบว่าผู้มาเป็นใคร แต่พอพบว่าอีกฝ่ายก็ผุดลุกขึ้น ต้องสบตากันวูบ บังเกิดความประหลาดใจยิ่ง ผู้มาล้วนเป็นแขก เป็นแขกที่ฟ่านเสียนกับหลินหว่านเอ๋อแยกย้ายกันเชิญมา ก่อนหน้านี้ต่างคนต่างไม่ล่วงรู้ ดังนั้นพอเห็นคนบนรถม้าทั้งสองคันก้าวลงมา ฟ่านเสียนกับหลินหว่านเอ๋อล้วนตื่นตระหนกอยู่บ้าง แขกที่หลินหว่านเอ๋อเชิญมาคือเยี่ยหลิงเอ๋อ นางทราบว่าเมื่อวันก่อนทั้งสองต่อสู้กันที่หน้าราชนิเวศส่วนพระองค์ วันนี้จึงฉวยโอกาสที่ออกท่องเที่ยว ต้องการให้เยี่ยหลิงเอ๋อพบปะกับฟ่านเสียน คลายความขุ่นข้องหมองใจ เท่ากับว่าคิดเป็นคนกลางไกล่เกลี่ย ฟ่านเสียนย่อมเข้าใจเจตนาของหว่านเอ๋อ จึงยิ้มพลางออกไปรับหน้า ประสานมือกล่าวว่า คำนับคุณหนูเยี่ย หลังจากวันที่ต่อสู้กัน จมูกเยี่ยหลิงเอ๋อยังปวดอยู่บ้าง แต่ปราศจากท่าทีกระบิดกระบวน กลับเลียนแบบจอมยุทธหญิง โดยประสานมือกล่าวว่า คำนับคุณชายฟ่าน คุณชายฟ่านมีฝีมือสูงเยี่ยม ผู้น้องนับถือเลื่อมใส ฟ่านเสียนหัวเราะออกมา ในใจเกิดความรู้สึกที่แปลกประหลาด ครุ่นคิดว่าเตรียมถ่ายทำภาพยนตร์ย้อนยุคหรือ ฟ่านซือเจ๋อมองดูเยี่ยหลิงเอ๋อลงจากรถกล่าวทักทายเกอเกอ ต้องลดซุ้มเสียงเบาลง กล่าวกับฟ่านเย่อเย่อว่า เจีย ข้าพเจ้าเข้าใจแล้ว เศร้าๆในอนาคตคิดเป็นคนกลางไกล่เกลี่ย เย่อเย่อรับคำคราหนึ่ง ขณะจะเข้าไปคารวะ มิคาด ฟ่านซือเจ๋อกล่าวสืบต่อ กลัวว่าเศร้าๆรับแขก กลับกลายเป็นรับเหมยเหมยเข้าบ้าน ฟ่านเย่อเย่อร้องเพ้ยคำหนึ่ง งอนิ้วดีดใส่หน้าผากฟ่านซือเจ๋อ ดุเบาๆว่า อย่าเพิ่งเอ่ยถึงเกอเกอคิดอ่านยังไง ต่อให้มันคิดตกแต่ง ด้วยศักดิ์ฐานะของคุณหนูเยี่ย ไหนเลยยอมลดตัวเป็นอนุภรรยา ในใจนางเห็นว่าเกอเกอตบแต่งผู้ใดล้วนไม่มีปัญหา ขอเพียงมันรักชอบก็พอ เช่นเดียวกับที่ฟ่านเสียนคาดหวังต่อนาง ผู้ที่ลงจากรถม้าอีกคันหนึ่งเป็นคนอ้วนฉุ อยู่ภายใต้การประคับประคองของสตรีรับใช้ สอดส่ายสายตามองอย่างประหม่า ฟ่านเสียนพอพบเห็นมัน ก็บอกใบ้ให้ฟ่านเย่อเย่อนำเยี่ยหลิงเอ๋อไปพักผ่อน พร้อมทั้งกระตุกแขนเสื้อหลินหวานเอ๋อเบาๆ หลินหวานเอ๋อพอพบเห็นคนอ้วนฉุนั้น ต้องยกมือปิดปาก แต่ยังส่งเสียงอุทานเบาๆออกมา เมื่อเหลียวดูฟ่านเสียนใหม่ สายตาต้องทอแววสำนึกขอบคุณ ฟ่านเสียนกล่าวชักชวนว่า ไปกันเถอะ ทั้งสองคนเดินเข้าหารถม้าคันที่สอง คนอ้วนฉุนั้นพอเห็นหน้าฟ่านเสียน สีหน้าที่แตกตื่นลนลานอยู่บ้าง กลับกลายเป็นยิ้มระรื่นแจ่มใส เดินเข้ามาหาหลายก้าว ฉุดดึงมือฟ่านเสียนไว้ ร้องเรียกว่า เสี่ยวเสียนเสียน ที่แท้เป็นท่าน ฟ่านเสียนหน้านิ่วคิ้วขมวดกล่าวว่า ต้าเป่าไม่ใช่ตกลงว่าจะไม่เรียกหาข้าพเจ้าเช่นนี้หรอกหรือ หลินหวานเอ๋อความจริงเศร้าหดหู่อยู่บ้าง ครุ่นคิดว่าเกอเกอโง่งมที่พบหน้าตัวเองไม่กี่ครั้ง คงลืมเลือนตัวเองแล้ว พอได้ยินต้าเป่าเรียกหาฟ่านเสียนเช่นนี้ ยังอดหัวเราะไม่ได้ ทวนคำว่า เสี่ยวเสียนเสียน ฟ่านเสียนผงกศีรษะรับอย่างอับจนปัญญา หลินหวานเอ๋อกล่าวขอบคุณคำหนึ่ง จากนั้นกล่าวว่า ท่านก็ทราบว่าข้าพเจ้าไม่สะดวกกับการพบกับมัน ฟ่านเสียนตอบว่าทราบ และหันไปตบไหล่อันกว้างใหญ่ของต้าเป่ากล่าวว่า ต้าเป่า วันนี้ไม่ตีหมาฉิว แต่มีเรื่องสนุกสนานอย่างอื่น ตัวตึกนี้อยู่ที่เชิงเนิน สามารถมองเห็นทะเลสาบแต่ไกล ต้าเป่าใช้จมูกสูดดม สั่นศีรษะกล่าวว่า เสี่ยวเสียนเสียน น้ำที่นี่เป็นสีเขียวไม่ใช่สีคราม เพราะว่าน้ำไม่ลึกพอ อย่างนั้นพวกเราไปชมดูว่าลึกเท่าใด ฟ่านเสียนความจริงดีดลูกคิดลางแก้วว่า วันนี้จะชักชวนต้าเป่ามา หนึ่งนั้นไม่ให้ต้าจิ๋วจือกับเจ้าอยู่ในบ้านจนเบื่อหน่าย สองตระเตรียมให้ฟ่านซือเจ๋อนำพาไปเดินเล่น จะยังไงทั้งสองอยู่ในวัยรุ่นราวคราวเดียวกัน มิคาด ฟ่านซือเจ๋อเกิดความตื่นตัวล่วงหน้า พอเห็นผู้มาเป็นตัวโง่งมใหญ่ตนหนึ่ง ก็ชิงหลบลี้หนีหน้า ฟ่านเสียนถูกต้าเป่าฉุดดึงมือไว้ได้แต่เดินออกจากซุ้มประตู พลางครุ่นคิดว่า อาหารเที่ยงมื้อนี้คงต้องอดแล้ว มิคาด ต้าเป่าเหลียวหน้าไปมองดูหลินหว่านเอ๋อ กล่าวอย่างขึงขังว่า เมยเมย ท่านไฉนไม่ตามมา หลินหว่านเอ๋อตอนแรกงงงันวูบ จากนั้นบังเกิดความแปลกใจ ที่แท้เกอเกอโง่งมที่พบหน้ากันไม่กี่ครั้งจดจำเหมยเมยออก จึงรับคำคาหนึ่ง เดินไปจูงมืออีกข้างหนึ่งของต้าเป่า ยามค่ำคืน ในหอห้องที่ห่างไป บังเกิดเสียงทิ้งไพ่เบาๆ เหล่าราชองครักษ์จับกลุ่มกันดื่มสุราเล่นไพ่ นี่เป็นงานที่เบาสบาย ทุกคนล้วนผ่อนคลาย หญิงรับใช้ทั้งหลายกลางวันเล่นจนเหน็ดเหนื่อย ทั้งดื่มเหล้าเหลืองลงไปหลายถ้วยจึงหลับสนิท สำหรับผู้เป็นนายชิงปล่อยม่านมุ้งเข้านอนก่อน บางครั้งในหนองน้ำริมดงบังเกิดเสียงกบร้อง บ้างก็มีเสียงปลาในทะเลสาบกระโจนพ้นจากน้ำ ยิ่งขับเน้นให้เห็นถึงความเงียบสงบของบ้านตากอากาศในอุทยานฤดูร้อน ในที่เปลี่ยวริมทะเลสาบ มีกระโจมหลังหนึ่งหลบแสงจันทร์ ซ่อนอยู่ในดงไม้ รับลมที่โชยจากผิวทะเลสาบ ยามค่ำคืนดึกสงัด ในกระโจมบังเกิดเสียงกระซิบกระซาบดังขึ้น ท่านแบกข้าพเจ้าออกมา ไม่กลัวซือฉีพบเห็นหรือ ตอนนี้นางหลับสนิททุกวัน ข้าพเจ้าไม่ต้องใช้ควันหอม คาดว่านางคงไม่ตื่น แต่ว่าไม่ดีอยู่บ้าง เพียงชมดูดวงดาว ชมดูดวงดาวเท่านั้น คำพูดของท่านเชื่อได้หรือ ฟ่านเสียนยิ้มอย่างชั่วร้ายกล่าวว่า อย่างนั้นหวานเอ๋อเตรียมทำอะไร เนื่องจากแสงจันทร์ที่อยู่นอกกระโจมไม่สุกใส ดังนั้นใบหน้าของหลินหว่านเอ๋อกลายเป็นเลือนลาง กลายเป็นความงดงามพิเศษ หลินหว่านเอ๋อย่นจมูกอย่างน่าดู แสร้งทอดถอนใจว่า เมื่อถูกยกให้กับโจรราคะเช่นท่าน กลับฉุดคร่าผู้อื่นมากลางวิกาล ข้าพเจ้าจะมีหนทางอันใด ฟ่านเสียนก็ทอดถอนใจกล่าวว่า ข้าพเจ้าก็หวั่นวิตกว่าเมื่อประพฤติลับๆล่อๆเช่นนี้ วันหน้าหลังแต่งงาน พอเข้าห้องนอนของพวกเรา ข้าพเจ้าไม่ยอมออกจากห้อง จะทำประการใด หลินหว่านเอ๋อร้องเพ้ยคำหนึ่ง กลัวว่าความคิดอ่านของมันดำเนินไปในทางลามกปัดสี จะยังไงค่ำคืนดึกดื่นคนเงียบสงัด ทั้งสองอยู่ด้วยกันสองต่อสอง หากว่ามันคิดกระทำอันใด ตัวเองก็ไม่มีเรี่ยวแรงขัดขืนแล้ว ฟ่านเสียนไม่ล่วงรู้ความคิดอ่านของหญิงสาว หากมันทราบว่าหลินหว่านเอ๋อในยามนี้คิดถึงคำไม่มีเรี่ยวแรงขัดขืน คงถาโถมใส่นางแล้ว เมื่อสตรีนึกถึงคำไม่มีเรี่ยวแรงขัดขืน แสดงว่าตระเตรียมไม่ขัดขืนแล้ว ทั้งสองนอนอยู่บนฟูกอันนุ่มนิ่ม เลิกม่านกระโจมขึ้นเล็กน้อย เมื่อมองออกไปพอดีเห็นนภาดาวแถบหนึ่ง คืนนี้จันทร์อ่อนแรง ดังนั้นดวงดาวสุกสกาวเป็นพิเศษ ประดับอยู่ในม่านราตรีสีครามเข้ม จับจ้องมองดูคู่รักทั้งหลายในแดนดิน หลินหว่านเอ๋อแอบอิงเข้ากับอ้อมอกของฟ่านเสียน จมูกของฟ่านเสียนสูดดมได้กลิ่นหอมจางๆบริเวณทรวงอกและท้องน้อย พอกระทบถูกตะโพกด้านหลังอันเต่งตึงของหญิงสาว ฤดูร้อนผู้คนสวมเสื้อผ้าเบาบาง คล้ายกับไม่มีเนื้อผ้ากั้น ดังนั้นฟ่านเสียนโอบกระชับสองแขนให้ร่างกายทั้งสองแนบชิดกว่าเดิม จนปราศจากรอยร่องช่องว่าง รู้สึกถึงการสัมผัสและพลังดีดสะท้อนที่ถ่ายทอดออกมาจากอ้อมอก ฟ่านเสียนกลับกลายเป็นนักมายากล ตอนแรกมือขวายังกุมมือของหว่านเอ๋ออยู่ พริบตาต่อมาก็ชำแรกเข้าไปในเสื้อผ้าอันเบาบางของหญิงสาว เกาะกุมส่วนสัตว์ที่ตูมตั้งไว้ ภายในกระโจมเงียบสงบ แม้แต่เสียงคลื่นบนทะเลสาบก็แฝงความเอียงอายอยู่บ้าง เนิ่นนานให้หลัง ภายในกระโจมบังเกิดสุ้มเสียงอันเคลิบเคลิ้มของชายหนุ่มดังว่า ในโลกนี้มีบางสิ่งที่มองดูด้วยตายังไม่พอ หากแต่ต้องเกาะกุมไว้ หลินหว่านเอ๋อหน้าแดงจรดใบหู ส่งเสียงดังอื้อสองคำ บิดตัวหมายดิ้นหลุดจากมือมารของฟ่านเสียน แต่ไหนเลยต่อต้านชายหนุ่มที่คลั่งรักได้ ร่างกายของนางก็ถูกปลุกกระตุ้นจนอ่อนระทวยกว่าเดิม ยามคับขันบังเกิดไหวพริบ ส่งเสียงไอสองคำ ค่อยดิ้นหลุดจากความรู้สึกอันอ่อนแอออกมาได้ จริงดังคาดหมาย ฟ่านเสียนงงงันวูบ ยังเข้าใจว่านางถูกความเย็นแทรกซึม รีบท่องบทสวดชำระใจอยู่หลายเที่ยว หักห้ามความต้องการไว้ จัดแจงเสื้อผ้าให้กับนาง ดึงผืนพรมมาคลี่คลุมให้แก่นาง หลินหว่านเอ๋อยังไม่คลายความเอียงอาย ในใจรู้สึกน่าหัวร่อและสำนึกขอบคุณอยู่บ้าง ทั้งกลัวมันเปลี่ยนไปอีกครั้ง จึงกรอกตาตลบหนึ่ง กล่าวว่า ตอนกลางวันเห็นท่านหอบข้าวของที่แปลกใหม่มา หากนำออกขายคงได้เงินไม่น้อยกระมัง ที่นางเอ่ยถึงคืออุปกรณ์ในการปิ้งย่างและกระโจมที่ทั้งสองพักอาศัยอยู่ ฟ่านเสียนในยามนี้เกิดความคับข้องใจที่ไม่สมปรารถนาอยู่บ้าง จึงกล่าวเสียงแหบพร่าว่า จิ๋นจิ้วอันสูงศักดิ์ประสงค์ต่อทรัพย์สินเล็กๆน้อยๆนี้ทำอะไร มาจูบปากอีกครั้ง หลินหว่านเอ๋อทั้งเอียงอายทั้งรุ่มร้อน กล่าวว่า ท่านทั้งเปิดร้านหนังสือทั้งทำน้ำเต้าหู้ ผู้อื่นเข้าใจว่าท่านชมชอบค้าขายซะอีก ฟ่านเสียนครุ่นคิด ทำน้ำเต้าหู้ยังพอทำเนา รับประทานเต้าหู้กลับเป็นความรักชอบจริงๆ จึงกล่าวเสียงละห้อยว่า ข้าพเจ้าต้องพิสูจน์ว่าสามารถหาเงินทองได้เอง มีแต่ทำเช่นนี้จิ๋วจิ๋วฮ่องเต้ในอนาคตที่เตรียมยกท้องพระคลังให้พวกเราดูแลค่อยวางใจได้ นับตั้งแต่มันมาถึงมหานคร ก็ตั้งหน้าตั้งตาค้าขาย ทั้งคบหากับตึกชิ่งหวี่ถัง เพราะมีจุดประสงค์เช่นนี้เอง ยามนี้ร่างอันร้อนเผาของทั้งสองค่อยเย็นชืดลง สวมกอดกัน มองดูดาว สนทนาเรื่อยเปื่อย สุดท้ายเอ่ยถึงเรื่องที่เมื่อวันก่อนฟ่านเสียน เข้าทำเนียบมหาเสนาบดีไปกราบพบจั้งเหยินผู้เฒ่า ท่านพ่อยังดีอยู่กระมัง หลินหว่านเอ๋อกล่าวถามด้วยความเป็นห่วง นางน้อยครั้งจะได้พบกับบิดาบังเกิดเกล้า แต่ในใจยังห่วงหาอาทร วันนี้ได้พบกับพี่ใหญ่โง่งม นึกถึงพี่รองด่วนเสียชีวิต บิดาอยู่โดดเดี่ยวลำพัง คงเศร้าเสียใจยิ่ง ตัวเองถือกำเนิดเป็นบุตรีไม่ได้ปรนนิบัติอยู่ด้านข้าง นับว่าไม่สมควรจริงๆ ฟ่านเสียนทราบว่านางคิดอะไร จึงปลอบโยนว่า ยังดีอยู่ วันหน้าหลังแต่งงาน พวกเราพากันไปปรนนิบัติ สมควรดีกว่าตอนนี้ ใช่แล้ว ใต้เท้าไจ๋เซียงเห็นชอบเรื่องการแต่งงานของพวกเราแล้ว สุ้มเสียงของทั้งสองยิ่งมายิ่งแผ่วเบา จวบจนแทบจะไม่ได้ยิน ล้วนดื่มด่ำอยู่กับรัตติกาลริมทะเลสาบ สำหรับค่ำคืนนี้ยังเกิดเรื่องอันใด วันหน้าค่อยคิดอ่านกัน วันที่สอง แสงอาทิตย์สาดลอดเข้ามาทางหน้าต่างห้อง ทั้งสองไม่อาจรั้งอยู่ในกระโจม ไม่เช่นนั้นหากเหล่าราชองครักษ์หญิงรับใช้ล่วงรู้ว่านายหญิงของตนเองคลอเคลียอยู่กับประมุขในอนาคตที่เบื้องนอกตลอดทั้งคืน คงกลับกลายเป็นข่าวปากัวที่สะท้านสะเทือนมหานครแล้ว ฟ่านเสียนกับหลินหว่านเอ๋ออยู่ในห้องนอนของตนเอง แยกย้ายกันลืมตาขึ้น ขยี้ตา พลิกตัว เผยอยิ้ม หวนรำลึก และบิดขี้เกียจอย่างเกียจคร้าน ทั้งหมดพอตื่นนอนก็แยกโต๊ะกันรับประทานอาหาร เหล่าหญิงรับใช้กับสตรีรับใช้สูงอายุวุ่นวายจนหัวหมุน หลินหว่านเอ๋อนั่งอยู่ข้างโต๊ะกลม คีบผักลงบนชามข้าวต้มของต้าเป่า หางตาไม่ชำเลืองแลฟ่านเสียนแม้สักแวบเดียว อีกด้านหนึ่งฟ่านเสียนยิ้มอย่างโง่งม ช่วยเป่าไอร้อนบนชามข้าวต้มของเหม่ยเหม่ย สองทรงเหม่ยรักผูกพันกันลึกล้ำ ฟ่านเสียนกับหลินหว่านเอ๋อไม่ได้สบตากันแม้สักครั้งเดียว แต่ที่หว่างคิ้วหางตาทั้งสองปกคลุมด้วยความรู้สึกประการหนึ่ง ทั่วทั้งห้องอบอวลด้วยกลิ่นอายของความสุขชนิดหนึ่ง เยี่ยหลิงเอ๋อที่มีความรู้สึกไว ฟ่านเย่อเย่อที่ฉลาดหลักแหลม ต้องสบตากันอย่างเคลือบแคลงสงสัยแวบหนึ่ง จากนั้นเบือนสายตาไปอีกทาง เนื่องจากเวลายังเช้า หลังรับประทานอาหาร ฟ่านเสียนคิดไปยังดงไม้ หาสถานที่เงียบสงบเคลื่อนไหวร่างกาย ซึ่งเป็นกิจวัตรประจำวันของตนเอง มิคาดเยี่ยหลิงเอ๋อเดินถึงเบื้องหน้ามัน ประสานมือขอคำชี้แนะจากมัน ที่แท้เยี่ยหลิงเอ๋อพอกลับไปก็บอกเล่าเหตุการณ์ประลองยุทธกับฟ่านเสียนที่หน้าราชนิเวศส่วนพระองค์ เยี่ยฉงก็ซักถามอย่างละเอียด สุดท้ายกล่าวชมเชยฟ่านเสียน บอกว่าคราก่อนคุณชายฟ่านสามารถรอดพ้นจากการลอบสังหารแหวกอกเฉินจีซู่ นับว่าไม่ธรรมดาจริงๆ เยี่ยหลิงเอ๋อพอฟังก็ยอมรับนับถือฟ่านเสียน แต่ยังรักษาแนวความคิดของตระกูลเยี่ยที่ให้ความสำคัญกับเชิงยุทธ ตั้งใจว่าจะหาโอกาสขอคำแนะนำสั่งสอนจากฟ่านเสียน ที่ว่าขอคำแนะนำสั่งสอน หมายความว่าเยี่ยหลิงเอ๋อยังไม่ยอมรับนับถือจนหมดใจ ฟ่านเสียนน้อยครั้งจะซ้อมมือกับผู้คน ตอนที่อยู่อ่าวต้านโจวเพียงถูกท่านอาอู่จูทุบตีถ่ายเดียว วันนี้มีคุณสมบัติชี้แนะยอดฝีมือชั้นที่เจ็ดเยี่ยหลิงเอ๋อ ถือเป็นความสุขสมใจประการหนึ่ง เพียงแต่อู่จูไม่ใช่อาจารย์อาที่ดี มันเองก็ไม่ใช่อาจารย์ที่ดี ได้แต่บอกว่าหมัดนี้ควรต่อยตรงยังไง ยามหลบหลีกควรออมกำลังยังไง ได้แต่บอกกล่าวอย่างตื้นเขิน ไม่มีบททฤษฎีที่สมบูรณ์แบบ ฟ่านเสียนบอกต่อนางว่าตัวเองใช้ฝีมือย่อย แท้จริงแล้วเป็นวิชาฆ่าคนแขนงหนึ่ง จึงไม่สะดวกกับการสอนแก่ผู้คน โดยเฉพาะสอนแก่ลูกศิษย์หญิงที่งดงามสดใสประดุจหยกนางหนึ่ง ยังมีฟ่านเสียนไม่ใช่คนที่ซื่อสัตย์ที่พอพบพานคนก็ควักหัวใจให้ ดังนั้นเยี่ยหลิงเอ๋อไม่อาจเรียนรู้แก่นแท้ของวิชาฆ่าคนของอูจู แต่ถึงยังไงยังมีประโยชน์ไม่น้อย ขณะเดียวกันฟ่านเสียนก็ล่วงรู้วิชาเมฆลิ่วล่องหัตถ์กำจายของตระกูลเยี่ย ที่แท้ฝ่ามือคู่หนึ่งสามารถวิวัฒนาการเป็นวิธีจู่โจมมากมาย ถึงแม้ว่าเป็นเยี่ยหลิงเอ๋อใช้ออก ยังแฝงอานุภาพทลายฟ้าสังหารเทพ หากว่าเป็นเยี่ยฉงหรือว่าเยี่ยหลิวหวินใช้ออก คาดว่าวิชาผ่าโลงใหญ่สามารถทำลายสุสานศิลา ส่วนหัตถ์กำจายก็ผนึกร่างคู่ต่อสู้จนไม่อาจหลบหลีกรอดพ้น หลังจากประหมัดฝ่ามือ ฟ่านเสียนเกิดความพึงพอใจต่อรูปร่างอันอ่อนช้อยของเยี่ยหลิงเอ๋อ สายตาที่มองดูเอวอ่อนแอนของหญิงสาวไม่ปกติอยู่บ้าง ดีที่เยี่ยหลิงเอ๋อไม่ทันสังเกตเห็นสายตาของมัน ไม่เช่นนั้นคงเดือดดาลเป็นการใหญ่ สรุปแล้วการแลกเปลี่ยนครั้งนี้ไม่ได้ขาดทุน ทั้งสองซ้อมมือถึงตอนท้าย ภายในดงไม้บังเกิดเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดดังขึ้น จากนั้นฟ่านเสียนนวดเฟ้นข้อมือเดินออกมา ที่ด้านหลังเป็นเยี่ยหลิงเอ๋อยกมืออุดจมูก ในที่สุดนางยอมรับนับถือจนหมดใจ ซึ่งความจริงสำหรับกับผู้คนที่ใช้ชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ ชีวิตของแต่ละวันเฉกเช่นบัญชีเดินสะพัด เดินพลางคิดอ่านพลาง ทับซ้อนอยู่ทุกวัน จนกลายเป็นความจืดชืดไร้รสชาติ มีแต่อำนาจและความมั่งคั่งกลายเป็นเครื่องรับประกันว่าจะสร้างตัวเลขที่แปลกใหม่ให้กับผู้คน ต้าเป่ากับฟ่านซือเจ๋อถูกฟ่านเสียนเตะไปยังหลังเขา ขี่ม้าซ้อมยิงธนูกัน โดยมีราชองครักษ์อารักขา หญิงรับใช้คอยปรนนิบัติย่อมไม่ต้องวุ่นวายใจ ยามนี้ในบ้านพักตากอากาศคงเหลือแต่บุรุษเช่นมันคนเดียว บวกกับหวานเอ๋อ เหมยเหมย และเยี่ยหลิงเอ๋ออีกสามนาง ทั้งหมดนั่งอยู่ในห้องหับ จิบชาฟังบทเพลง มองดูหญิงสาวที่มีรูปโฉมโนมพรรณอยู่หลายส่วนร้องขับขาน ฟ่านเสียนต้องครุ่นคิด อำนาจเป็นสิ่งที่วิเศษจริงๆ เมื่อฉินจู้ต้องการฟังเพลงก็ตามตัวหญิงสาวจากมหานครมาร้องขับกล่อม หญิงสาวที่ขับกล่อมเป็นนักร้องขนานแท้ อาศัยเส้นเสียงอันสดใสตระเวนไปตามวังเจ้าเชื้อพระวงศ์ จัดเป็นบุคคลที่มีรสนิยมอันสูงส่ง จนบัดนี้ฟ่านเสียนค่อยรู้ว่า ตนเองเป็นบุรุษของรัฐชิ่ง มันต้องแสวงหาอำนาจและทรัพย์สินให้กับตนเองและคนข้างกาย หากว่าคิดรักษาชีวิตอันสมบูรณ์พูนสุข ไม่ตกต่ำเป็นโจรขี่ม้าปล้นชิงบริเวณชายแดน หรือเป็นกรรมกรในโรงงานเตาเผา คงต้องเสียสละบางสิ่งไป มันกระตุ้นเตือนตนเองว่า มันเป็นคนเห็นแก่ตัวคนหนึ่ง ภายในห้องโถง หญิงสาวที่มีนามว่าซังเหวิน ส่งเสียงร้องขับกล่อมออกมา ก่อนหลังเหมันหลากหมู่บ้าน ธารเหนือธารใต้น้ำค้างแข็ง เหนือยอดไม้ภูเขาเยียบเย็น สายลมแฝงกลิ่นหอมจากหนใด พลันปรากฏภูษาขาว ส่างเมาสะท้านตื่นพลัน ขลุ่ยวิเวกลำไส้ขาด จันทร์อ่อนจางสลัวเลือนลาง